สวัสดีครับ Y Club Society จะพาไปรู้จักกับหนุ่มหล่อหน้าใส หุ่นดีเป็นที่สุดหนุ่มวายผิวขาววิ้ง กับหนุ่มนิว ฐิติภูมิ เตชะอภัยคุณ ไปรู้จักกับหนุ่มนิวกันครับ ประวัติส่วนตัว ชื่อจริง ฐิติภูมิ เตชะอภัยคุณ ชื่อเล่นนิวครับ เกิดเมื่อวันที่ 30 มกราคม 2536 ส่วนสูง 178 เซนติเมตร ภูมิลำเนาเป็นคนกรุงเทพ ประวัติด้านการศึกษา มัธยมศึกษาโรงเรียนคณะราษฎรบำรุงจังหวัดยะลา มัธยมศึกษาตอนปลายโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย อุดมศึกษา ปริญญาตรีสาขาวิศวะไฟฟ้าจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ปริญญาโทนะครับ จากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ นิว ฐิติภูมิ เตชะอภัยคุณนะครับ เกิดที่จังหวัดกรุงเทพนะครับ แต่พออายุ 3 ขวบได้ย้ายไปอยู่ที่จังหวัดยะลาครับ ผลงานในวงการบันเทิง เริ่มต้นก้าวสู่เข้าวงการบันเทิงด้วยการเป็นนายแบบนะครับ ต่อมาได้มีชื่อเสียงมากขึ้นจากการเป็นพิธีกรหน้าใหม่นะครับ ในรายการ Five Live Fresh นะครับ ในช่วงปี 2557 ครับ หลังจากนั้นนะครับได้มีโอกาสเล่นซีรีส์หลายเรื่องนะครับ แต่ผลงานที่ทำให้หนุ่มนิว ฐิติภูมิมีชื่อเสียงโดดเด่นมากจากการแสดงนะครับ ก็คือเรื่อง Kiss the Series นะครับรักต้องจูบนะครับ รับบทก้าวนะครับ
ว่าเอาของกูไปดีกว่า น่าจะอุ่นกว่านะ ทีหลังมึงอย่าทำอีกนะเว้ย กูไม่ชอบ
ให้อยู่ดีกูเดินบอกมึงเหรอว่ากูชอบผู้ชายอย่างเงี้ย
พวกแกก็รู้ไม่ใช่เหรอวะว่าพวกเราก็เรียนวิศวะ ถ้าพวกกูบอกความจริงไปอ่ะ พวกกูก็อยู่ยากปะวะ แล้วคนอื่นจะมองไงอะ
เห็นไหมพวกมึงแม่งรับไม่ได้เลย
จากนั้นจึงทำภาคต่อมาเรื่อยๆนะครับ ก็คือ Kiss Me Again จูบให้ได้ถ้านายแน่จริงนะครับ รับบทก้าวเหมือนเดิมครับ
เพราะมึงเลย เสือกมายุ่งกับกู
นี่ทุกครั้งที่กูตั้งใจจะช่วยมึงเนี่ย ต้องหาว่ากูเสือกตลอดเลยวะ
เป็นไรกันวะ ช่วงนี้มึงดูไม่ค่อยคุยกันเลยเนาะ
เราต้องทำไงวะ มึงกับกูถึงจะไม่ต้องอยู่ในสถานการณ์แบบนี้อีกอะ
มึงก็ออกจากกลุ่มไปดิ ออกไปดิ
มึงจูบกูไง
กูไม่ได้จูบมึง
มึงจูบกู
กูไม่ได้จูบมึง ปากชนกันไม่เรียกว่าจูบเหรอวะ จูบพ่อมึงดิ
จากนั้นจึงทำเป็นซีรีส์แยกออกมานะครับ เป็นตอนพิเศษชื่อว่า Dark Blue Kiss นะครับ จูบสุดท้ายเพื่อนายคนเดียวครับ
เฮ้ยเหี้ย เล่นอะไรมึงเนี่ย
ชวนอาบน้ำไง
พีท ไม่ใช่เด็กๆแล้วนะเว้ย
ใช่ดิ พ่อ
คู่นี้นะมาก็มาคู่หายก็หายคู่
กูไม่พูดเท่านั้นเอง
ถ้าเกิดวันนึงเราเลิกกันขึ้นมา มันจะเป็นยังไงวะ
ไอ้ก้าว เรื่องเลิกกับมึงอะ ไม่มีทาง
จากนั้นยังมีซีรีส์อีกหลายเรื่องนะครับอาทิเช่น โซตัส The Series นะครับ พี่วักตัวร้ายกับนายปีหนึ่งครับ Waterboy นะครับ The Series นะครับ รับบทอาโปครับ
ตามนายตลอดเลยอะ
แล้วถ้าโค้ชบอกให้มึงไปตายอ่ะ มึงจะไปปะ
จากนั้นนะครับนิว ฐิติภูมิยังมีโอกาสได้แสดงภาพยนตร์เป็นเรื่องแรกนะครับ Classic Again นะครับ จดหมายสายฝนและร่มวิเศษนะครับ
มือให้ฉันด้วย
ใช่เขียนจดหมายจีบสาว
ฉันคิดถึงคุณ คิดถึงมากกว่านี้คงขาดใจ
ทำโง่ๆอย่างนี้ไปทำไม
เพราะผมรักคุณ
ฉัน
อย่างไรแล้วนะครับหนุ่มนิว ฐิติภูมินะครับยังมีผลงานให้เราติดตามได้อีกหลายอย่างนะครับ สามารถติดตามผลงานของหนุ่มนิวได้ที่ IG นะครับ newwiee นะครับ newwiee ครับ